สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมายโรนินนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ตามที่เพื่อนๆบอกไว้นะครับ ว่าโน้ตบุ๊ก1000ใช้ได้จริงไหม คนไหนที่อยากไปซื้อก็ซื้อได้นะครับเพื่อนแต่ ผมไม่แนะนำให้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นของที่ต่างประเทศนะครับเพื่อน ข้อเสียก็คือหนึ่งนะครับสายชาร์จไม่ได้ เอามาให้นะครับไม่ได้แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับเพื่อนมันไม่ได้แถมให้นะครับ ถ้าเพื่อนถามว่าฮาร์ดดิสก์คืออะไร นะครับผมก็จะมาถอดให้ดูนะเพื่อน นี่นะครับฮาร์ดดิสก์ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีฮาร์ดดิสก์ก็คือมันใช้ไม่ได้เลยนะครับเพื่อน
Okay.
แล้วมันจะมีอีกหนึ่งอันนะครับเพื่อนที่ผมไม่อยากจะซื้อเลยก็คือ มันจะเป็นรุ่นที่เก่ามากนะครับเพื่อน แล้วก็มีคนมาขายให้ผม แต่ถ้าผมว่าราคานี้มันก็พอดีอยู่นะครับ 1,000 ใช้ได้ แต่มันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมใช้เวลา ซ่อมประมาณ3 อาทิตย์นะครับเพื่อน
No.
โคตรนานเลย แล้วก็มาดูกันนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ใช้งานยังไม่ได้เลยนะครับเพื่อนตอนนี้ ผมต้องโหลดอะไรไม่รู้นะครับ หน้าต่างก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน แล้วอะไรวะอยู่ก่อน นี่นะครับเพื่อนตอนนี้ผมก็ได้ต่อสาย Wi-Fi แล้วนะครับแล้วก็ผมจะมาเรียกให้ดูนะครับเพื่อน ซึ่งตัว E นี้มันก็จะเหมือนเวอร์ชันตัวนี้นะครับเพื่อนมันจะเป็นเว็บตัวนี้ ตัว E นะครับเพื่อนแต่อันนี้มันจะเก่ากว่านะครับเครื่องนี้ครับ สมมติว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเพื่อนผมว่านี่คือเครื่องแรกนะครับเพื่อน เครื่องแรกในชีวิตนะครับสมมติว่าผมจะพิมพ์คำว่า YouTube นะครับเพื่อน ผมจะพิมพ์คำว่า YouTube นะครับ นี่ครับเพื่อนสมมติว่าผมจะพิมพ์ผมจะค้นหาคำว่า Google นะครับเพื่อนใน YouTube แล้วกันผมจะค้นหาคำว่า YouTube นะครับ นี่นะครับ เอาหน้ามา ซึ่งตอนนี้มันเดี๋ยวเราคอนนี่ รอก่อน มาละ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นหน้าใหม่ใช่ไหมนี่หน้าใหม่ Welcome to อะไรเนี่ย Welcome to Start Web นะครับว่าสมมติว่าผมจะหาตัวนี้คือ ลงหมดเลยนะ ต้องมีครับ Google นะครับ ตอนนี้ผมค้นหา Google อยู่นะครับเพื่อน มันจะเข้ามาใน หน้าของ Google เลยนะครับเพื่อนดู รอดูกันนะครับ มันจะเป็นคอมที่เก่ามากนะครับเพื่อนผมไม่แนะนำให้ไปซื้อนะครับ เครื่องช้านะครับเพื่อนโคตรช้าเลย นี่นะครับเพื่อนผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ มันจะเป็นอันนี้นะครับ Intel นะครับ มันรับเฉพาะ Windows XP นะครับเพื่อน Windows 10 Windows 7 Windows 8 ไม่ได้นะครับเพื่อนมันรับเฉพาะ Windows XP มันจะเป็นเครื่องที่เก่ามากนะครับเพื่อน เท่าที่ผมไปถามครูของครูคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนคือ ผมไปถามแล้วครูก็บอกว่า เครื่องเนี้ย มันเก๋มากนะครับ มันเก่ามากด้วย ไม่ได้ขึ้นอะไรเลย นี่ก็ไม่ขึ้น อะไรนี่ อ๋อนี่มายโรนินเจอแล้ว ซึ่งมันไม่ได้นะครับเพื่อนมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้อะไรไม่รู้นะครับเพื่อน ผมก็ยังไม่รู้นะครับมันเกี่ยวกับ อะไร driver หรือเปล่าไม่รู้ driver หรือว่า driver ไม่รู้นะครับ คือผมต้องโหลดใหม่นะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ